แต่ละคนเนี่ยมีธาตุประจำตัวตามตัวเอง
มีธาตุไม้ธาตุไฟธาตุดินธาตุทองธาตุน้ำ
อ่าโอเค
ครับ
ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องรู้ใช่ไหมฮะ
ถ้าคนที่มีความสนใจในศาสตร์พวกนี้ ปัจจุบันเนี้ยเขาก็มีแอปที่เราสามารถโหลดฟรีได้ในโทรศัพท์มือถือที่จะสามารถคำนวณได้ว่าตัวเราเองเนี่ยเกิดมาเนี่ยเป็นคนธาตุอะไรเบื้องต้น
แอปนั่นคือแอปอะไรฮะ
แอปชื่อว่าป้าจื้อฮีโร่หรือถ้าสะกดตรงตัวก็คือบ้าซี่ฮีโร่ BAZIHERO
อ่า
พอโหลดมาแล้วเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเราเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจตัวอักษรภาษาจีนให้เราดูที่สีเราก็ดูที่ว่าวันเกิดของเราเนี่ยมันเป็นสีอะไรถ้าเป็นสีฟ้าก็ธาตุน้ำสีเขียวก็ธาตุไม้น้ำตาลก็ธาตุดินแดงก็ธาตุไฟถ้าสีออกเหลืองๆส้มๆก็คือธาตุทองเราก็จะรู้แล้วว่าตัวเราเองเนี่ยเกิดมาพื้นฐานเนี่ยเป็นคนธาตุอะไร
อืม อ่าทีนี้การที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไรเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการใช้ชีวิตประจำวันแค่ไหนอย่างไรฮะ
ครับ จริงๆหลักวิชาเรื่องการคำนวณธาตุพวกนี้ ในวิชาแพทย์แผนจีนที่เป็นการแพทย์ทางเลือกจะมีรายละเอียดระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเราสามารถไปศึกษาหรือว่าไปพบแพทย์แผนจีนได้จะใช้หลักการคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าซินแสเนี่ยเป็นผู้ดูแลดวงชะตาชีวิต
อืม
ในขณะที่ซินแสทางสมุนไพรจีนหรือทางแพทย์แผนจีนก็จะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกาย
อ่า
สำหรับคนที่สนใจแล้วก็สามารถโหลดแอปมาตั้งดวงตัวเองได้และอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทไหนเนี่ยผมก็จะมี guideline ให้ นิดหน่อย
อืมอืมอืม
เช่นคนธาตุไม้ควรจะบูชา ท้าวเวสสุวรรณเพราะว่าคนธาตุไม้เนี่ยเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างขี้สงสารใจอ่อน
อืม
คนธาตุไฟเป็นคนใจร้อนก็ควรจะบูชาพระแม่ลักษมีหรือว่าพระเกจิต่างๆคนธาตุดินเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นอาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ดื้อ
อืม
เรียกว่าเป็นคนที่อาจจะรั้นที่สุดในบรรดาธาตุทั้ง5คนธาตุดินก็จะเหมาะบูชาพระแม่คงคา หรือว่าพญานาค
อืมโอเค
คนธาตุทองที่มีลักษณะนิสัยค่อนข้างเด็ดขาดเฉียบขาดก็ควรจะบูชาพระโพธิสัตว์ต่างๆหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมหรือพญานาค
อืม
คนธาตุทองเนี่ยจะมี ความสนใจในเรื่องของศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาหรือเรื่องของความเฮง
อืมอืม
สุดท้ายคนธาตุน้ำคนธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว มีความวิตกกังวลหรือว่ามีความคิดที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่นก็ ควรจะบูชาเทพที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟเช่นกวนอูนาจาหรือแม้แต่ แปดเซียนเทพแปดเซียนปางข้ามมหาสมุทร
อืมอืม
ก็เป็น guideline พื้นฐานให้จริงๆแล้ว ในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ เป็นอุบายอย่างหนึ่งให้เราฝึกสมาธิหรือฝึกจิตใจ
เราพูดถึงข้อดีของแซกี
ครับ
และฮวงซุย
ครับ
นะครับ มีไหมที่ฮวงซุยที่มันไม่ดีหรือแซกีที่ทำแล้ว
ครับ
ไม่ดี
ครับ
คือในแง่ลบของมันนะฮะ
ครับ
มีบ้างไหม
ถ้าเป็นฮวงซุยของบรรพบุรุษปล่อยให้เกิดการชำรุดแตกร้าวก็จะส่งผลเสียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือสุขภาพ
อืม
ก็จะมีตัวอย่างหลายๆ ครั้งที่อยู่ดีๆคนในครอบครัวเกิดป่วยเป็นอะไรก็ไม่ทราบสาเหตุอยู่ดีๆแล้วก็ปรากฏว่า ถ้าไปหาซินแสที่มีประสบการณ์แล้วลองไปสำรวจดูที่ฮวงซุย แล้วปรับแก้ไขอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเหล่านั้นก็จะหายไปได้
อืม เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นที่มาของ วันเชงเม้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ลูกหลานก็จะต้องไปกราบไปไหว้อาจจะเป็นกุศโลบาย
ครับ
ไหว้ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นบรรพบุรุษของเราที่เสียชีวิตไปนานแล้วแล้วก็ไปแต่จริงๆคือต้องการให้ไปดูแลฮวงซุย ไปตัดหญ้าไปล้างทำความสะอาดไปซ่อมบำรุง
ครับ
ถ้าปูนมันแตกแล้วอะไรอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
จริงๆก็จะมี กุศโลบายแฝงในเรื่องของความสามัคคีของครอบครัวด้วย
โอเค
แล้วถ้าเป็นฮวงซุยสมัยก่อนนะครับก็จะมีมักจะสลักคำกลอนหรือว่าคำอวยพรของผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้
อืม
ก็จะเป็นปริศนาอันหนึ่ง ที่ อาจจะเป็นบรรพบุรุษของเราหรือว่า ญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเขาทำแซกีไว้เพื่อที่จะสร้างให้ลูกหลานประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็จะมีปริศนาตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นคำกลอนคำอวยพรจารึกอยู่
อืม
แล้วเวลาที่เราไปไหว้ก็เหมือนกับเราได้รับพรจากญาติผู้ใหญ่ที่ไม่อยู่แล้วถ้ามีการแตกชำรุดที่ป้ายของสุสานก็จะส่งผลถึงตัวบุคคล ลูกหลานเช่น ถ้าแตกร้าวในฝั่งที่เป็นตัวลูกสาวก็จะส่งผลถึงชีวิตลูกสาวอาจจะต้องแตกแยกพลัดพรากประสบความล้มเหลวทางด้านของชีวิตการแต่งงาน
อืม
แต่ถ้าแตกที่พื้นด้านหน้าที่ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นลานที่รับโอกาสก็จะประสบความเสียหายในเรื่องของธุรกิจ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจที่บรรพบุรุษสร้างเอาไว้แล้วอยู่ดีๆลูกหลานไม่ไปดูแลพื้นที่สุสานปล่อยให้เกิดการแตกร้าวชำรุดน้ำท่วมน้ำขังตัวธุรกิจก็อาจจะประสบเหตุ ให้เกิดความเสียหาย
อืมอืม
แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกก่อนว่าต้องปรึกษาซินแสผู้ที่มีความชำนาญ ผู้ที่จะให้คำแนะนำปรึกษาได้ก็จะต้องเป็นคนที่รู้ศาสตร์จีน ไม่สามารถใช้หมอดู ศาสตร์อื่นมาทำนายได้เพราะว่าระบบการคำนวณเรื่องธาตุกับเรื่องทิศทางเนี่ยมันคนละทฤษฎีกัน
คนละทฤษฎีเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจช่องทางยังไงได้บ้างครับ
ก็ติดต่อได้ทาง Facebook แล้วก็ LINE ของผม
เอาเป็นว่าสำหรับท่านที่สนใจ เรื่องราวเกี่ยวกับแซกีอันนี้นะฮะนี่คือช่องทางเราขึ้นหน้าจอไว้แล้วนะฮะเข้าไปลองไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามนี้ครับ